สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาสอนน้องๆทุกคนในการจำสูตรคำนวณน้ำหนักนะคะก็วันนี้นะคะมีสามสูตรมาฝากกันนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูที่สูตรแรกกันเลยนะคะสูตรแรกนะคะจะใช้สำหรับเด็กที่อายุสามถึงสิบสองเดือนอ่าสูตรนี้ว่ายังไงบ้างคะพี่บิวตี้นะคะสูตรนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะก็คือใช้อายุที่เป็นเดือนนะคะบวกด้วยเก้าอ่าบวกเก้าแล้วก็หารด้วยสองอ่ะแค่นี้เลยค่ะสูตรต่อไปนะคะบิวตี้สูตรที่สองนะคะก็สูตรที่สองนะคะสำหรับเด็กหนึ่งถึงหกปีอ่าสูตรนี้นะคะง่ายมากแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยมากๆนะคะก็จะใช้อายุนะคะเป็นปีอ่ะแล้วก็คูณด้วยสองนะคะหลังจากนั้นนะคะถึงเอาไปบวกแปดอ่านะคะก็คือทำในวงเล็บก่อนนะคะต่อไปนะคะสูตรสุดท้ายของเรานะคะก็คืออ่าสำหรับนะคะเด็กที่อายุเจ็ดถึงสิบสองปีก็เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะใช้อายุนะคะที่เป็นปีคูณด้วยเจ็ดนะคะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะคะลบด้วยห้าหารด้วยสองอ่าก็จบแล้วนะคะสำหรับสามสูตรนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าสูตรที่เป็นไฮไลท์สุดๆและออกข้อสอบบ่อยสุดๆก็คือสูตรที่สองค่ะทุกคนนะคะก็คือเด็กอายุ หนึ่งถึงหก ปีนะคะที่ใช้สูตรอายุเป็นปีคูณด้วยสองบวกด้วยแปดนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับการสอนนะคะในการจำสูตรคำนวณน้ำหนักนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าค่อนข้างสำคัญเนาะยังไงก็สามารถจำนะคะแล้วก็ไปทำข้อสอบได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า